เมาช่ำยำบันเทิง
กลายเป็นมหากาพย์ที่คนทั้งประเทศมุงกันด่วนๆเลยค่ะ เมื่อช่างภาพออกมาแชร์ภาพของคุณแสตมป์และภรรยา แต่งานนี้ชาวเน็ตกลับผิดหวังอย่างแรงซัดกันเดือด แบบนี้เหมาะสมไหมเรียกได้ว่าเป็นข่าวเช้าสะเทือนวงการบันเทิงสำหรับกรณีของนักร้องชื่อดังแสตมป์อภิวัชร์ออกมาตอบแบบไม่มีกั๊กว่าตัวเองนอกใจภรรยา พร้อมกับยอมรับว่าได้แต่งตั้งสไตลิสต์ทิพย์ขึ้นมา เพื่อปกปิดตอนที่เป็นชู้กับคู่กรณี ท่ามกลางกระแสสังคมที่เกิดขึ้น ชาวเน็ตก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันหลากหลายมุมมองค่ะล่าสุดช่างภาพดังระดับประเทศก็ได้ออกมาโพสต์ภาพโมเมนต์ของแสตมป์อภิวัชร์และภรรยาในงานแต่งงาน โดยระบุข้อความว่าเรื่องราวเป็นยังไงไม่รู้ครับ แต่ที่แน่ๆพี่แตมกับพี่นิวน่ารักกับผมและทีมงานตลอดเวลาเลยครับ ซึ่งงานนี้ดูเหมือนจะไม่มีดราม่าอะไรใช่ไหมล่ะคะ แต่ล่าสุดไม่วายกลับกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ร้อนแรงในโลกโซเชียลอีกครั้ง เมื่อเพจของช่างภาพดังได้ออกมาขุดภาพงานแต่งของแสตมป์และภรรยา พร้อมกับแขวนรูปกลางโซเชียล โดยระบุแคปชั่นว่าคิดว่ากรณีนี้อะไรหายไปครับ พร้อมกับใส่อีโมจิรูปยิ้ม ก่อนจะลบภาพดังกล่าวออกไปในที่สุด งานนี้ร้อนไปถึงชาวเน็ตนักแคปทั้งหลายไม่ทนอยู่เฉย ออกมาโพสต์เดือดถึงสิ่งที่เกิดขึ้น พร้อมกับถกสนั่นถึงความเหมาะสม และสงสัยกันว่าช่างภาพคนดังนี้คือใครกันแน่ชาวเน็ตท่านหนึ่งบอกว่าการที่ดาราไว้ใจแล้วได้ถ่ายงาน ก็ถือว่าเขาได้ชื่อเสียงแล้ว ได้ลูกค้าจากดารามามากพอแล้ว ตอนที่เขาเลิกกันก็ไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวเลยบางคนก็บอกว่าทำไปเพื่ออะไรคะ รู้สึกผิดหวังมาก รู้สึกเสียดายที่ติดตามฝีมือมานานค่ะ ฝีมือดีนะคะ แต่จรรยาบรรณไม่มีเลยจริงๆ ถึงเขาจะผิดยังไงก็ไม่ควรเอารูปลูกค้ามาแขวนนะคะ ชาวเน็ตอีกคนก็บอกว่าคิดได้ไงโพสอะไรแบบนั้น มันอ่อนไหวมากเลยนะครับ เรื่องของครอบครัวไม่สงสารใครสงสารผู้หญิงก็ได้ครับอีกคนก็บอกว่าสิ่งที่หายไป หนึ่ง จรรยาบรรณ สอง งาน ล่าสุดหลังจากตกเป็นประเด็นร้อนของสังคม ทางเพจจักรวินโฟโตกราฟีของช่างภาพดังจักรวินผู้สวัสดิ์ตัวพ่องานแต่งเซเลบดาราไทยก็ไม่เพิกเฉย ออกมาแสดงความจริงใจ ยอมรับพร้อมกับขอโทษถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเอาไว้ว่า ผมต้องกราบขออภัยแฟนเพจและทุกท่านที่ได้เห็นโพสต์ดังกล่าว ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความไม่เหมาะสมและไม่ถูกกาลเทศะต่อสถานการณ์ในตอนนี้ด้วยนะครับผมรู้สึกไม่สบายใจและเสียใจเป็นอย่างยิ่งกับสิ่งที่ผมได้กระทำลงไป ทั้งนี้ผมไม่ได้มีเจตนาร้ายใดๆต่อฝ่ายไหนเลย เพียงแค่เจตนานำเสนอภาพในอีกมุมที่อาจจะทำให้สถานการณ์ดูเบาลง จนลืมนึกถึงความเหมาะสมไป ผมรับทราบถึงข้อผิดพลาดดังกล่าวและต้องขออภัยเป็นอย่างสูงอีกครั้งนะครับ หากทำให้ทุกท่านรู้สึกไม่พอใจและเสียความรู้สึกกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ โดยเฉพาะผมต้องขอโทษทางคุณแสตมป์และคุณนิวมาณที่นี้ด้วยครับและจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ผมขอน้อมรับความคิดเห็นของทุกท่าน และทางเราจะรอบคอบให้มากขึ้น ในการโพสต์ภาพและข้อความต่อๆไปของทางเพจจักรวินโฟโตกราฟีครับ เรียกว่าทางเพจจักรวินโฟโตกราฟีก็ได้ออกมายอมรับผิดถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมและไม่ถูกกาลเทศะต่อสถานการณ์ในครั้งนี้แล้วล่ะค่ะ Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ